ว่าอ้อ อ้ออ้อ อ้อ
ฮะ
เดี๋ยวเดือนหน้านี่เดือนหน้า
ทำเรือเดือน
เดือนหน้านัดไปนอนมัน
ได้
เจ้า
ได้
มีบ้านมาแล้ว
ได้ได้ได้ ได้
ไปนอนตลกบ้านมีบ้านมาเรามึงเสียเจ้าภาพ
เนี่ยผมไม่ดีนะไปแต่ไม่ได้มันกินตึ้ง เอาเรือนี่รวมๆกันหมดเสีย
มึงก็จะ มึงก็จะแต่งหาของกิน แต่เปียกเจ้าภาพ นี่นี่คือคำสั่ง
ซึ่งทีนี้ อะไรถ้าไม่ถ้าไม่กินแต่ก่อนนั่นยุ่งจังเลย
ผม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 ไม่ได้นั่น
<laughs>
เอานั่ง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  นั่ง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 
ทวน โก้ก็แต่โก้กัน
ไปหรอกเลยไอ้เกี้ยวอ่ะ ผมมันจำหน้าได้จำถือไม่ได้เลย
หน้าตาอย่า ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้หนังนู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 ้
อ่าเก้าอี้นะ
หนังหนัง
เอาดูหนังก็ไง
อะไรไอ้เหี้ย
มาที่เลย
มาที่กินเลย
มาที่เดี๋ยวก็เป็นเจ้าภาพกัน
มันตามเราไปแล้วละ
ไปห้าแล้วไม่รู้ห้าแล้ว มึงไม่เปิดร้อง
ไม่รอดไม่รอด
มึงไม่นำร้องอ่ะไอ้ตรงมึง
นะกูอย่านักกูล้าได้อย่าง
มึงไม่นำเลยมึงบอกมาต่อเช้า
แล้วกูบอกว่าแบบนี้บอกเลยมึงจะมากันบอก
เออกูลืม กูโทรมาไอ้จ๋าไอ้จ๋าบอกไอ้ตัวมึงโทรมา
ไม่ มึงดูเรื่องตัวยาด้วยมึงดูตัวยามา
อภิสัยธรรมศาสตร์รองเจ้าอาวาส วัดหน้าพระบรมธาตุแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่มาเป็นเจ้าภาพสวดในคืนนี้ครับท่านก็ได้มอบซองให้ไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ก็เหลือเวลาประมาณ ไม่กี่นาทีสามนะครับ เพราะฉะนั้น ดังที่ผมบอกแล้วว่า ทุกคนนั้นขอให้ตั้งขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับตั้งใจ ที่จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยตั้งใจสมาทานศีล รับศีลตั้งใจฟังธรรมบูชานะครับ บูชาตรงไหนของคุณเกษมครับ หนึ่งบูชาร่าง สองบูชารูป สามบูชารอย สี่บูชา
วงศ์ ในการเป็นเจ้าภาพ ในโอกาสลำดับแรกนั้นขออนุญาตเรียนเชิญคุณราเชน มณีสว่างวงศ์ ผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงานภาคเจ็ด ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณคำนึงรุ่งเรืองรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสามท่าแดงเทศบาลเมืองกระบี่ จุดธูปหน้าหีบศพ ขอเชิญครับ
การพระคุณเจ้า เรียน คุณราเชนมณีสว่างวงศ์ผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงานภาคเจ็ด เพื่อนเบญจมราชูทิศรุ่น หนึ่งแปดสองศูนย์ ห้อง สิบสี่ และคณะ สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพังงาและคณะ โรงเรียนเทศบาลสามท่าแดงเทศบาลเมืองกระบี่ และคณะ และแขกท่านและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมนายดนัยพันธ์คำนวณจิต บุตรของคุณพ่อเกษมคำนวณจิต เป็นตัวแทนของครอบครัวคำนวณจิต กราบขอขอบพระคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อในวันนี้ ซึ่งจะมีการสวดพระอภิธรรมตลอดทุกคืน และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ในวันพฤหัสที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที หากมีสิ่งใดขาดตกบกพร่อง ทางตัวกระผมและครอบครัวกราบขออภัยมาอย่างสูงครับ ถึงแม้วันนี้จะไม่มีคุณพ่อแล้ว แต่หากมีสิ่งใดที่ทางตัวกระผม และครอบครัวของกระผมจะตอบแทนท่านทั้งหลายได้ ทางตัวกระผม และครอบครัวก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับกราบขอบพระคุณครับ
ในความเป็นเพื่อนในความเป็นเพื่อน
ไปนานๆประมาณสี่นี่สามสี่สิบปีเนี่ย
อะไร
โอ้โหจีแล้ว
<laughs>
ไม่บอกว่าเลยไม่มีโอกาสเลย
อะไร เรื่องเรื่องนี้เรื่องนี้เดี๋ยวเจอกันนั้นไม่มีเลยขอบคุณครับไอ้ย่ามีพนักงานตรงเลย อะไรขอบคุณขอบคุณ